สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับนะก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับอ่าก็ อี พี นี้เนาะก็องค์ละเจ็ดร้อยบาททุกรายการเลยนะพี่นะอ่าก็เป็นพระ อ่าชุดนี้เนาะก็สวยคัดพิเศษเลยนะพี่เนาะก็โอ้โหเราไม่ได้คัดมานานแล้วนะพี่นะไม่ได้เอามาลงมานานแล้วเนาะ ก็อ่ะมีมาประมาณยี่สิบองค์นะพี่นะก็โอ้โหใช้เวลาเก็บนานเลยครับพี่ อ่ะไม่ให้เสียเวลานะครับมาเริ่มกันเลยนะพี่เนาะ องค์นี้ครับอ่ารายการที่หนึ่งนะครับอ่านี่ครับเป็นพิมพ์เจดีเนาะวัดระฆังนะครับพี่พี่ อ่านี่ครับหลังเป็นหลังกระดานนะครับนะเห็นไหมหลังกระดานเนาะ มวลสารนะครับนะถึงยุคแน่นอนนะครับพี่ๆอ่ะมีมวลสารครบเครื่องเลยนะครับเนาะ อันนี้ก็จะออกอ่าแก่น้ำมันตังอิ้วเนาะอ่าเนี่ยมีคราบขาวๆนะครับเนาะ เนี่ยครับอ่าเห็นไหมว่ามีผงเม็ดช็อกเนาะอ่าผงพุทธคุณผงวิเศษนะครับพี่ อ่านี่ครับอันนี้เป็นเอ่อพิมพ์ เจดีย์วัดระฆังครับอ่าซุ้มก็มีการหดยุบเนาะ อ่าออกน้ำตาลเลยครับพี่สวยครับนะสวยพิมพ์สวยเลยนะครับนะ อ่านี่ครับด้านขอบด้านข้างนะครับอ่าฮะนี่ครับพี่โอ้โห เนื้อค่อนข้างมีความหนึกนะครับเนาะเนื้อมีความหนึกนะครับพี่ๆอ่านี่ดูครับจับตัวกันเป็นก้อนเลยเนาะ อ่านี่ครับด้านหลังก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าหลังกระดานนะพี่นะเห็นไหมรอยขีดมีรอยขีดอ่าการกดพิมพ์ของกระดานอยู่เนาะเนี่ยอ่า ตรงนี้ครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับรายการที่สองนะครับ เอานี้ครับเป็นพิมพ์พระประธานเนาะอ่าพุทธศิลป์สวยเลยครับพี่ๆอ่า หลังก็เป็นหลังเรียบนะครับ อ่าเป็นหลังเรียบเนาะเป็นหลังเรียบ อ่านี่ครับโอ้โหเกรดอันนี้เกรดจดซุ้มเนาะโอ้โหนี่ครับ เนื้อพระอ่ามีการยุบย่นเนาะ <coughs> อ่าจักรแลด้าน อ่าซอกจักรแลด้านซ้ายยกสูงกว่านะครับอ่ามีเส้นใต้ฐานนะพี่นะมีเส้นใต้ฐานด้วยชายจีวรนะครับติดกันเลยนะพี่นะ นะครับอืม อ่านี่ครับมีเห็นไหมครับอ่าผงช็อกเนาะอ่า ขอบตัดมีรอยคูดเลยนะพี่นะขอบตัดมีรอยคูดเลย อ่าชื่นชอบยังไงก็ทักไลน์หรือโทรมาปิดกันได้เลยนะครับเนาะอ่ารบกวนดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันด้วยนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจเนาะ อ่านี่ครับหลังก็มีการหดยุบย่นนะครับนะของอ่าเนื้อพระเนาะเนี่ยอ่า อ่านี่ครับรายการที่สองนะครับ ต่อไปครับรายการที่สามนะครับ อ่าองค์นี้ครับโอ้โหมีความนุ่มมากๆเลยนะพี่นะองค์นี้ครับอ่าหนึกนุ่มเลยครับพี่นี่หลังก็ยุบย่นนะครับสวยดีครับพี่ โอ้โหนี่ครับ ดูแล้วแบบอ่ามีความละมุนเลยนะพี่น้องมีความละมุนเลยนะครับ นะครับ อ่านี่ครับพระสวยราคาหลักร้อยนะพี่นะผมบอกเลยว่าเก็บชุดนี้นะครับเนาะในอนาคตนะครับเนาะโอ้โห เนื้อหานะครับพี่เนี่ยดูครับสวยๆแบบนี้เนาะ เห็นไหมอ่า แล้วราคาหลักร้อยเองนะพี่นะ เนี่ยครับโอ้โหเนื้อใสๆเลยนะพี่น้องเนี่ยครับ อ่านี่นะครับพี่ๆด้านหลังนะครับโอ้โห อ่านี่หลังยุบหลังย่นเลยเนาะอ่าตรงนี้ครับรายการที่สามนะครับผม ต่อไปครับรายการที่สี่นะครับ อ่าตรงนี้ครับพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ <coughs> อันนี้ก็มีคราบปูนเปลือกหอยเนาะองค์นี้ครับค่อนข้างแก่น้ำมันตังอิ้วเลยนะพี่โอ้โหเห็นไหมครับว่าเนื้อนะครับ สวยงามมากๆเลยเนาะเนี่ยโอ้โห อ่านี่ครับเป็นเกศทะลุซุ้มมานิดหนึ่งเนาะอ่าเนี่ย โอ้โหพี่ดูความเงา เนาะเนี่ยหนึกของน้ำมันตังอิ้วนะครับพี่ออกสีน้ำตาลเลยนะครับ อ่าแล้วก็มีคราบปูนเปลือกหอยเนาะเนี่ยเป็นคราบปูนเปลือกหอยนะครับอันนี้คือผุดขึ้นมาจากเนื้อพระเองเลยนะพี่นะเนี่ย อ่าไม่ใช่คราบกูเนาะนี่เป็นคราบอ่าพวกปูนเปลือกหอยนะพี่นะ เนี่ยแล้วก็มีพวกคราบผงคราบไข่นะครับพี่อ่าเต็มเลยนะครับอ่านี่คือผุดออกมาจากเนื้อพระเลยนะครับพี่ๆครับ อ่าขอบตัดก็มีรอยครูดเนาะเนี่ยโอ้โหสวยดีครับพี่เนี่ยขอบตัดดูเป็นธรรมชาติเลยนะครับนะ อ่าเนี่ยครับ อ่าสวยๆเลยนะครับพี่ๆครับอือหือ <coughs> อ่านี่ครับอือหือ อ่า รายการที่สี่นะครับผม ต่อไปครับรายการที่ห้านะครับ ห้าตรงนี้ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับโอ้โหมีคราบแป้งด้วยเนาะคราบแป้งแล้วก็พวกคราบไข่นะพี่เนี่ย โอ้โหนี่ครับพี่ๆครับสวยมากนะสวยมากเลยครับพี่ผมตั้งใจนะครับเนาะตั้งใจคัดตั้งใจ หามาเลยนะพี่นะอันนี้ครับโอ้โห อันนี้องค์นี้ก็มวลสารค่อนข้างละเอียดเนาะอกนี่จะเป็นอกกระบอกเนาะ นี่ครับอ่ามวลสารเราก็เห็นชัดเจนนะครับพี่นี่พวก แป้งโรยพิมพ์เอยเนาะเนี่ยพวกคราบปูนเปลือกหอยนะครับพี่ นี่ครับขาวนวลนะครับเนาะออกขาวนวลๆแบบนี้เลยนะครับนะเนี่ย โอ้โหนี่ครับพี่งามแท้ๆเลยครับ อ่านี่ครับด้านขอบเนาะ นี่ขึ้นหมดเลยนะพี่นะพวกคราบปูนเปลือกหอยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับพี่หลังก็เป็นหลังเรียบเนาะมีรอยยุบรอยย่นนะครับหดตัวนะครับพี่ เนี่ยครับดูดีเป็นธรรมชาติเลยนะครับเนาะ อ่าตรงนี้นะครับรายการที่ห้านะครับผม ต่อไปครับรายการที่หกนะครับอ่านี่ครับเป็นพิมพ์อ่าพิมพ์ใหญ่เนาะพี่เนาะ อ่าอกจะเรียวๆหน่อยนะพี่นะ อันนี้ครับเนื้อจะอ่าออกไปทางแก่ผงเกสรเนาะ แก่ผงเกสรกับน้ำมันตังอิ้วนะครับอ่า สวยเลยครับพี่อันนี้ออกเข้มๆเลยนะพี่นะเนี่ยครับเข้มขลังเลยนะครับพี่ๆครับ เนี่ยครับ โอ้โหนี่ครับพี่เห็นไหมมวลสารเนาะอ่า นี่จะแก่ไปทางเกสรเนาะเนี่ยแล้วมีความหนึกด้วยนะพี่นะมีความหนึก เนี่ยครับ ฐานคมครับพี่ครับฐานคมมากเลย อ่านี่ครับสวยๆนะครับพี่เนี่ยพระราคาหลักร้อยนะครับโอ้โหพุทธศิลป์พุทธคุณขนาดนี้เลยครับพี่ ผมบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มนะครับเนาะยังไงก็คุ้มนะครับอ่านี่ขอบตัดมีรอยครูดนะครับ เนี่ยครับเนื้อจะมีความมันวาวสะท้อนแสงเนาะมีความมันนะพี่นะ นี่ก็คือเกิดมาจากอ่า น้ำมันตังอิ้วเนาะเนี่ยทำให้หนึกก็ได้ขนาดนี้เลยครับพี่ๆนี่ดูด้านหลังนะครับ อ่ะ นี่นะครับพี่ๆอ่าโอ้โหสวยๆเลยนะครับ อ่าดูไม่ทันยังไงทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่ๆครับนี่ครับโอ้โหสวยมากครับพี่ๆอ่ะ รายการที่หกนะครับ ต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับ อ่าวันนี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะเป็นพิมพ์อ่าใหญ่พิมพ์อ่าพระประธานเนาะอกกระบอกนะครับพี่ อ่านี่ครับสวยๆครับขอบตัดครูดครับเนื้อหาดีเลยครับพี่ สังเกตนะครับว่าพื้นผิวนี่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยเนาะ นี่ครับโหนี่ก็จะเป็นพวกคราบปูนเปลือกหอยนะครับพี่นี่ขาวๆเนาะนี่แล้วก็มีพวกคราบไข่นะครับอ่านี่สวยๆเลยครับพี่ เส้นใต้ฐานก็คมนะครับนะเส้นใต้ฐานก็คมนะครับพี่พี่ ชื่นชอบปิดกันเข้ามาได้นะพี่ๆนะนี่โอ้สวยๆเลย นี่ครับโอ้โหนี่ขอบตัดครูดไหมล่ะครับพี่ๆแบบนี้นะครับโอ้โห บอกเลยว่าพระอ่า ชุดนี้เนาะก็ใช้เวลาเก็บนานอยู่นะพี่นะย้อนไปดูได้เลยครับกี่วันแล้วเผลอๆเป็นเดือนเลยมั้งพี่ที่ว่า ไม่ได้หาเนาะพระแบบชุดคัดพิเศษมาก็มีพี่ๆหลายท่านเลยเนาะทักเข้ามาถามหากันเยอะเลยครับพี่ ว่าเมื่อไหร่จะเอามาลงอีกบอกผมใช้เวลาเก็บอยู่นะพี่นะอันนี้ก็มีบางพระบางองค์เนาะที่ได้มาจากบ้านอาเขามีนะพี่นะ อ่ะตรงนี้ครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่แปดนะครับผม อันนี้ครับรายการที่แปดครับพี่โอ้โหพี่ดูดิเห็นไหม มีความหนึกนะครับเนาะเนี่ยดูตุ๊บตับดีนะครับพี่นี่ขอบตัดรอยคู่นะครับอันนี้เม็ดผง วิเศษนี่จะค่อนข้างเม็ดใหญ่เลยเนาะ อ่าเกต เอ่อทะลุซุ้มนะครับพี่นี่ อันนี้นะครับเนื้อเนาะอ่าเนื้อเอ่อเขาเรียกว่าคราบปูนเปลือกหอยนะครับพี่ เนี่ยเห็นไหมอ่าทะลุเอ่อเขาเรียกว่าผุดขึ้นมาออกจากเนื้อพระเลยนะพี่นะอันนี้แล้วดูความมันเงาของน้ำมันอ่าตังอิ้วนะพี่เนาะเห็นไหมความหนึกที่องค์พระนะครับพี่เห็นไหมว่ามีความมันวาวนะครับเนาะ เนี่ยโอ้โหสวยๆเลยนะครับพี่พี่อ่า อันนี้ครับขอบตัดมีรอยคูดนะครับนี่เม็ดผงวิเศษนะครับโอ้โหค่อนข้างเม็ดใหญ่เห็นได้ชัดเลยครับพี่ อ่านี่ครับอือหือเห็นไหมพี่นี่ รอยยุบรอยย่นนะครับเห็นไหม เนี่ยโอ้โหแล้วดูความหนึกของน้ำมันตังอิ้วเนาะโอ้โหสวยมากเลยครับพี่อ่ะรายการที่แปดนะครับ ต่อไปครับรายการที่เก้านะครับ อ่านี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะโอ้โหนี่ครับพี่เนื้อหนึกนุ่มมากครับพี่องค์นี้ครับ แก่พวกมวลสารเนาะมวลสารเห็นชัดเจนเลยครับพี่ เนี่ยครับโอ้โหเห็นไหมพี่ว่าหนึกนุ่มใสเลยนะครับเนาะเห็นไหมว่าเนื้อพระนี่จะออกใสๆเลยนะครับนะ เนี่ยแล้วดูครับโอ้โหนี่มวลสารพระซุ้มกอเนาะมวลสารต่างๆเลยครับพี่เม็ดแร่เม็ดดำนะครับ เนี่ยเนื้อองค์นี้ครับเห็นไหมว่ามีความดูเปียกๆอยู่เลยนะพี่นะเห็นไหมว่ามีความเปียกของเนื้อองค์พระอยู่เลยเนาะ <coughs> อ่านี่ครับด้านขอบเนาะ ชอบปิดกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆครับอย่ารอช้าเนาะพระราคาหลักร้อยนะครับพี่ เนี่ยครับพุทธคุณพุทธศิลป์ได้สวยขนาดนี้นะครับนะเนี่ยโอ้โหดูครับพี่ความเงามันเนาะเนี่ยเห็นไหม อ่ะรายการที่เก้านะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบนะครับ อ่านี่ครับเป็นพิมพ์เอ่อเจดีย์วัดระฆังเนาะอ่านี่ครับโอ้โหดูด้านหลังก็มีรอยยุบรอยย่นของเนื้อนะครับเนาะเปลี่ยนแปลงนะพี่นะเปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดเจนเลย อ่านี่ครับ มีคราบแป้งเนาะคราบแป้งโรยพิมพ์นะครับพี่ๆเนี่ยโอ้โห งามอีหลีนะครับพี่ๆครับ อ่านี่เท้าซ้อนทับกันเห็นชัดเจนเนาะ อ่านี่ครับอืม อ่านี่ขอบข้างนะครับ มีรอยคูดตัดสวยไปดูเป็นธรรมชาติเลยครับพี่ๆมาดูด้านหลังนะครับเมื่อกี้เราก็ดูภายนอกแล้วเห็นไหมว่าจะมีการยุบย่นเนาะเห็นพวกเม็ดกรวดนะครับพี่ๆเห็นไหมเม็ดกรวดต่างๆนะครับเนี่ยโอ้โหสวยมากเลยนะครับ อ่าองค์นี้นะครับรายการที่สิบนะครับผม ต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมเนาะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับขอบตัดครูครับหลังน่าเป็นหลังกระดานนะครับพี่อ่าหลังกระดานนะครับสวยมากครับพี่พิมพ์ทรงสวยใช้ได้เลยนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับนี่โอ้โห เม็ดดงเม็ดดำเต็มเลยนะพี่นะนี่มีคราบไข่ขึ้นเนาะคราบไข่ขึ้นนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม อ่า <coughs> นี่ขอบข้างนะครับ มีรอยปีด้วยนะครับนะรอยปีเนาะ หลังก็เป็นหลังกระดานนะพี่นะเนี่ย เม็ดดำนะครับมวลสารเยอะมากเลยนะพี่นะเนี่ยมวลสารพวกผงขี้เถ้าใบลานเนาะอ่ะรายการที่สิบเอ็ดนะครับผม ต่อไปครับรายการที่สิบสองนะครับ อ่านี่ครับเป็นพิมพ์อ่าฐานแซมอีกหนึ่งองค์นะพี่นะเป็นพิมพ์ฐานแซมอีกหนึ่งองค์เนาะ อ่า อันนี้จะออกอ่าขาวขาวนวลนวลเนาะเนี่ย โอ้โหเนี่ยพี่มีความหนึกด้วยนะครับนะนี่ ผิวยุบย่นเลยเห็นไหมว่าเนื้อในนะพี่เนื้อในองค์พระเป็นแบบนี้เลยอ่า นี่ก็ออกสีออกน้ำตาลน้ำตาลเนาะค่อนข้างไปทางน้ำมันตังอิ้วอยู่นะพี่นะ เนี่ยครับอ่าพี่ๆท่านไหนชอบพิมพ์ฐานแซมนะครับปิดกันเข้ามาได้เลยอ่า อันนี้ครับขอบตัดรอยคูดเนาะ อ่านี่ครับเม็ดเทานะครับโอ้โหเม็ดกรวดเทานะครับ อ่านี่มาดูหลังครับพี่เนาะนี่หลังก็เป็นหลังเรียบนะพี่นะนี่หลังเรียบ อ่าเห็นมวลสารชัดเจนนะพี่นะเห็นมวลสารชัดเจนเลย อ่ะรายการที่สิบสองนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสามนะครับ อ่านี่ครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่เนาะโอ้โหผิวเปิดเล็กน้อยนะพี่บอกเลยว่าสวยมากครับขอบตัดครูดหลังเรียบเนาะ อันนี้คือเนื้อจัดนะครับมีความหนึกนุ่มนะพี่นะเนี่ยองค์นี้หนึกนุ่มมากๆเลย ขออนุญาตลงกล้องเลยนะครับพี่ไม่รอช้านะครับโอ้โหนี่ครับพี่ เนี่ยครับ มีคราบไข่เนาะมีคราบไข่นะครับพี่พี่ มวลสารละเอียดครับนะมวลสารค่อนข้างละเอียดอยู่นะครับนะ อ่านี่ครับขอบตัดด้านข้างเนาะโอ้โห อ่านี่ครับโอ้โหด้านหลังนะครับพี่พี่เนื้อใสๆเลยนะพี่น้องเนื้อใสๆนะครับอ่า อ่านี่ครับรายการที่สิบสามนะครับ ไปครับรายการที่สิบสี่นะครับ อ่านี่ครับอ่านี่ครับพี่เนื้อเขาเรียกว่า เนื้อแบบโอ้โหดูเห็นไหมพี่ว่ามีความแบบเงาเงามันเนาะสะท้อนแสงนะพี่นะ ดูครับแล้วดูแบบโอ้โหมวลสารพวกผงวิเศษเอ่ยนะครับเนาะเนี่ยคือดูเป็นแบบเป็นก้อนๆเลยครับพี่นะแบบจับตัวเป็นแบบมีความหนึกขึ้นมาเลยนะครับพี่ นี่เราดูครับอ่าเกตทะลุซุ้มครับ อ่าไม่แน่ใจเนาะโซนนี้มีมาสี่องค์หรือไงนะพี่บอกเลยว่าเป็นโซนที่สวยมากๆเลยนะพี่ เนี่ยอันนี้คือเนื้ออ่าคราบปูนเปลือกหอยเนาะก็ผุดขึ้นมาครับเนี่ยผสมกับ นี่คราบน้ำมันตังอิ้วออกน้ำตาลน้ำตาลก็มีนะครับอ่า เห็นไหมพี่ว่าเนื้อนะครับมีความ มันวาวเนาะมันวาวสะท้อนแสงไฟเลยครับพี่เห็นไหม โอ้โหนี่ครับพี่พลาดไม่ได้เลยนะครับเนาะพลาดไม่ได้เลย พระราคาหลักร้อยนะพี่นะได้แบบสวยมากเลยครับพี่สวย พุทธศิลป์สวยขนาดนี้เลยนะครับอ่านี่ขอบตัดครูดเนาะขอบตัดครูดนะครับ อ่าเป็นเม็ดเป็นก้อนครับพี่ดูตัดเป็นธรรมชาติดีเนาะนี่ขอบตัดดูเป็นธรรมชาตินะครับอ่า โอ้โหนี่ครับพี่งามแท้ๆเลย มาเบิ่งด้านหลังนะครับอ่า นี่ครับเม็ดผงวิเศษนะครับเยอะมากนะพี่นะเนี่ย อ่าตรงนี้นะครับรายการที่อ่านี้รายการที่สิบสี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบห้านะครับ อันนี้ครับเป็นพิมพ์เอ่อเจดีย์วัดระฆังนะครับอ่า หลังเรียบเนาะหลังเรียบนะครับพี่ อือหือนี่ครับพี่พี่ เนื้อมีความหนึกอยู่นะครับนะ อ่ามวลสารมีครับพี่เม็ดดำเม็ดแดงเนาะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์เนาะที่เอ่อ พี พี เอฟ ซี ชื่นชอบกันเลยนะครับพี่พิมพ์ เจ ดี นะครับ เนี่ยโอ้โหดูที่พี่ขาวนวลอย่างเงี้ยโอ้โหจะไปไหนแล้วครับพี่ มีที่นี่นะครับอ่าชื่นชอบปิดกันเข้ามาได้เลยเนาะนี่พระสวยๆราคาหลักร้อยนะครับ อันนี้มีเม็ดข้าวสุกด้วยครับพี่อ่า ขอบตัดครูดเนาะอ่า อันนี้ครับรอยยุบรอยย่นนะครับเนาะด้านหลังนะครับพี่สวยครับสวยดีเป็นธรรมชาติเลย อ่านี่ครับรายการที่สิบห้านะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบหกนะครับอ่านี่ครับอันนี้ก็พิมพ์ใหญ่นะครับพี่อันนี้จะออกไปทางแก่ผงเขาเรียกว่าผงเกสรเนาะอ่าแล้วก็ผสมกับน้ำมันตังอิ้วเนาะนี่จะออกไปทางโซนนี้เลยครับพี่ อ่าบอกเลยว่าสวยมากนะพี่นะสวยอีกแบบหนึ่งเนาะคือ หลากหลายโซนนะพี่นะ นี่ครับเนื้อพระก็กายภาพผิวนี่เปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดนะครับนี่เห็นไหมพี่เนื้อในเนาะเห็นไหมออกดำๆน้ำตาลเนาะ อ่าสวยครับพี่ครับโอ้โหนี่ครับ ซุ้มก็มีการหบหดยุบอยู่นะครับเนาะ อ่าเนี่ยสังเกตนะพี่นะว่าผิวพระนี่ไม่ไม่ไม่ตึงเรียบเนาะเนี่ยเห็นไหมว่ามีรอยยุบรอยย่นนะครับอ่าบริเวณทั่วองค์พระเลย อ่านี่ครับมาดูขอบตัดกันบ้างเนาะนี่รอยปีนะครับอ่านี่รอยปีเม็ดพระซุ้มกอนะครับ อ่านี่ครับอือหือนี่พี่ดูความหนึกนะครับโอ้โหสวยมากครับพี่สวยมากเลย หลังดูเป็นธรรมชาติเนี่ยโอ้โห ยุบย่นหดนะครับอ่ะรายการที่สิบหกนะครับผม ต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ อ่านี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะพิมพ์ใหญ่ครับพี่สวยๆเลยนะครับ อ่าหลังเรียบเนาะเห็นไหมว่ามวลสารด้านหลังนี่เต็มเลยนะพี่นะ นี่มวลสารก็สังเกตเห็นได้ชัดเนาะอ่านี่เป็นมีเส้น ใต้ฐานนะครับนะเห็นไหมอ่าเส้นใต้ฐานครับอ่าเนื้อหนึกเนาะเนื้อหนึกนุ่มใสเลยนะครับพี่ๆครับ อันนี้เม็ดดงเม็ดดำนะครับอ่าเนื้อหนึกนุ่มๆใสๆเลยนะครับพี่นี่โอ้โห ฐานก็คมนะพี่นะฐานคมดีครับฐานฝั่งนี้ตั้งเนาะในฐานชั้นล่างสุดฝั่งนี้ตั้งฐานนี้เฉียงนะครับอ่า มาดูด้านขอบบ้างเนาะอ่านี่ครับพี่มีรอยปีเนาะขอบตัดครูดนะครับอ่า นี่ครับหลังเป็นหลังเรียบเนาะหลังเรียบนะครับพี่ๆมีความหนึกนะครับอ่ะตรงนี้ก็จะมีพวก คราบปูนเปลือกหอยบางส่วนพี่นะนี่ที่ผุดขึ้นมาจากเนื้อพระนะครับอ่า อ่ะตรงนี้ครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับผม ต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะครับ อ่าสิบแปดนะครับตรงนี้ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับอ่าออกขาวนวลเลยครับพี่อันนี้ก็จะแก่ปูนเปลือกหอยเนาะแก่ปูนเปลือกหอยอยู่นะครับพี่ อ่าบางทีก็มีพวกคราบแป้งโดยพิมพ์ด้วยนะพี่น้องเนี่ยครับจะทำให้พระดูนะครับเนาะขาวนวลตานะครับพี่ๆครับ ขาวนวลตาแบบนี้เลยนะครับอ่า เนี่ยครับนะมวลสารเราก็เห็นชัดเจนนะครับพี่ๆ เนี่ยโอ้โหดูครับคราบปูนเปลือกหอยนะครับอ่ามีเส้นใต้ฐานชัดเจนนะครับ อ่าชื่นชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยเนาะ นี่ครับขอบตัดครูดนะครับนะขอบตัดครูดเลยนี่ร้อยปีนะครับโอ้โห อ่านี่ด้านหลังนะครับอ่าสวยๆเลยนะครับพี่นี่ ขาวนวลดีครับพี่ครับโอ้โห มีคราบน้ำมันถังอิ้วเนาะเนี่ยช่วงเนี้ยอ่ารายการที่สิบแปดนะครับนะรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเก้านะครับอ่านี่ครับนี่ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับโอ้โห นี่เห็นไหมครับว่าขอบตัดนี่ครูดเลยเนาะ อ่าเนื้อตุ๊บตับเลยครับพี่ครับคือแบบโซนนี้ก็แบบสวยนะพี่นะสวยเหมือนกันนะเนื้อแบบจะจับตัวกันเป็นก้อนเลยครับแล้วก็จะมีพวก อ่าคราบปูนเปลือกหอยนะครับเนาะเนี่ยผุดขึ้นมาตามเนื้อเลยครับเกศทะลุซุ้มนะครับพี่เนี่ยโอ้โห เนี่ยครับความมันเงา เอ่อเงามันนะพี่นะ อ่าพูดผิดซะแล้วครับอ่านี่ครับเห็นไหมครับโอ้โหสวยมากครับพี่มีความหนึกเลย เนี่ยครับอ่าชื่นชอบปิดกันเข้ามาได้นะพี่นะอย่ารอช้านะครับน้อยอย่ารอช้าครับพระหลักร้อยนะพี่ได้ พิมพ์เนาะนะคือบอกเลยว่า พิมพ์กับพุทธศิลป์นี่คือสวยมากๆครับพี่คุ้มแน่นอนนะครับนะ จะเอาไว้ให้ลูกให้หลานเนาะจะเก็บไว้ก็ดีนะพี่นะจะเลี่ยมขึ้นคอก็โอ้โหยิ่งดีไปใหญ่เลยครับพี่ เนี่ยครับพระสวยขนาดนี้นะครับพี่ๆโอ้โห อ่านี้นะครับรายการที่สิบเก้านะครับผม ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบนะครับรายการสุดท้ายนะครับก็เป็นพิมพ์ อ่าเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะโอ้โหเนื้อนุ่มๆเลยนะพี่ขอบตัดครูดครับหลังเรียบนะครับโอ้โห อ่าเนื้อนุ่มอย่าบอกใครเลยนะครับพี่ นี่ครับโอ้โห อันนี้ก็เป็นเศษธูปเนาะดำๆนะครับ เนี่ยครับดูได้เลยครับพี่เนาะสวยมากครับพี่เนี่ยพระชุดนี้นะครับ <coughs> อ่ามาดูด้านขอบบ้างนะครับ บอกเลยว่าเก็บเนาะเนี่ยเก็บก็ได้นะพี่นะเก็บก็ดีใส่คอก็ดีนะครับนะคือของของขึ้นคอเนาะ เนี่ยครับพระอ่าราคาหลักร้อยนะพี่นะบอกเลยว่าคุ้มนะพี่นะ เนี่ย เนื้อหาแบบนี้แล้วราคาแบบนี้นะพี่เนาะจะไปหาที่ไหนได้นะครับนะ เนี่ยโอ้โหอ่ะองค์นี้นะครับรายการที่ยี่สิบนะพี่นะยี่สิบนะครับพระสวยๆเลยครับพี่อ่ะ อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับเนาะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สองนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากคนหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับผมครับสำหรับ อี พี นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ